เจ้าหน้าที่ของกรมป่าไม้นะครับอนุญาต
ไปค่ะ
กำลังจะปล่อยตัวแล้วค่ะ
นะครับ อันนี้คือผู้ที่ได้รับรางวัลที่1ถึง5นะครับ
ใช่ เอาเดินถ่ายเนี่ยถ่าย ได้มา อืม เราต้องรีบไปดูที่พักนะคะ ไป ของเราไม่ได้วิ่งพี่ เราแกะ เสื้อดูนะคะว่าเราได้เสื้อ อันนี้ของระยะ 12 กิโลเป็นสีชมพูเนาะ นี่บิ๊บเรา
นี่ไปโปรโมทเลยตอนที่เดินไปอ่ะ
นี่ เอานะคะมันไม่สวย
ใส่เสื้อตัวนี้ไปโปรโมท
นี่
ใหญ่มากกว่าลูก
นี่คือไซส์ M ใหญ่ไปเนาะ ใช่แต่ว่าเป็นคนชอบเสื้อตัวใหญ่ไง
ค่ะก็พรุ่งนี้นะคะนักวิ่ง3คนเนี่ยเราจะมีคำแนะนำศิริวรรณเป็นคนที่มีร่างกายที่ดีมากนะคะน้ำหนักตัวน้อยแล้วก็มีกล้ามเนื้อเนี่ยจริงๆแล้วมีศักยภาพสูงมากสามารถวิ่งได้แบบเพจ6เพจ7เนี่ยสบายมากเลย น้องแอร์เนี่ยนะคะจริงๆแล้วเป็นคนที่ sprint เก่งมากนะคะสามารถ sprint ได้แบบ4นะคะ pace 4ไม่ธรรมดาค่ะแต่จะไปได้ประมาณ100เมตรนะคะเนี่ยเทคนิคจะต้องเป็นเดินสลับวิ่งเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะทำให้เธอวิ่งอยู่ที่ประมาณเพจ7เพจ8ได้นะคะก็ อันนี้ค่ะก็เป็นความคาดหวัง ของเราว่าพรุ่งนี้เราอยากจะเห็นทีมนะคะขึ้นโพเดียมสักคนสองคน
กระเป๋านะคะ มีหมวกเนาะ อันนี้หมวกยืมจากแม่เจี๊ยบ ไม่ใช่สิ ของแม่จุ๋ม ส่วนเสื้อเป็นของเสื้อโฮก้า อุ้ย ฉันกลับด้านเลยเนี่ย ไม่เป็นไร อันนี้ของโฮก้านะคะ แล้วก็มีบีฟ มี กางเกงของไคลาสนะคะ มีน้ำดื่ม ไม่ใช่น้ำดื่มสิ เขาเรียกอะไรนะ มีน้ำเกลือแร่นะคะ แล้วก็มีถุงเท้าเสื้อกันฝน แล้วก็ของกินนิดหน่อย แล้วก็เจลพลังงานนะคะ แล้วก็รองเท้าคู่ใจไคลาสใส่มา 3 งานแล้วค่ะ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
เย้ทุกคน ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้ว แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวสักประมาณ 2 ทุ่มนอนหลับ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะตื่นกัน ตี 4ค่ะ เราจะตื่นกันตอนตี 4แล้วก็เตรียมตัว นะคะ เพื่อที่จะไปวิ่งกัน Good morning ค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ ตื่นมากิน ก๋วยติ่ง รองท้องก่อนจะออกไปวิ่งนะคะ แล้วก็ แม่ก็ตื่นแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา ตี 5:21มา เวลาตี 5:21แล้ว
เจ้าหน้าที่ของกรมป่าไม้นะครับมาอนุญาต
เดี๋ยวตอนเราปล่อยตัวนะคะ เราจะไม่ได้ถ่ายเนาะ แล้วก็ ในช่วงที่วิ่งก็จะไม่ได้ถ่าย เพราะว่าจริงจังมาก อันนี้จริงจังจริงจังมากๆเลย ก็เลยไม่ได้จะถ่ายนะคะ แต่ว่าก็จะมีภาพมาให้ดูเป็นช็อตๆนิดนึง แล้วก็
ดีค่ะสู้
สู้ค่ะ พี่แอร์สู้ไหมฮะ
สู้มาก พยายามจะวิ่งให้ได้ก่อนชั่วโมงครึ่งนะคะ
กล่องชั่วโมงครึ่ง
โอ้
<laughs>
2 ชั่วโมง2
ลุย
ชั่วโมง
4 3 2 1ครับ ขอให้นักวิ่งวิ่งอย่างมีความสุขครับ 28 กิโลเมตรนะครับ นะครับ
ไปค่ะ
กำลังจะปล่อยตัวแล้วค่ะตอนนี้
ต้องเข้าแถวแล้ว
ใช่
ไปกัน
2 hours later.
และที่สองค่ะทุกคนตอนนี้ก็รอแม่นะคะ กับพี่แอร์ กำลังจะมา หนูว่าใกล้ๆแล้วแหละ เย้
10หญิงครับเสื้อขาว
พี่แอนมาแล้
20 หญิง
ว ที่สามปะ ที่สามปะ ไม่รู้หนูได้ที่สองอ่ะ เย้ ได้ที่สาม อยู่นี่ มาแล้วมาแล้ว วิ่งมาวิ่งมา หมดแล้ว เย้
แรงมาก อย่าลืมรับเสื้อ finisher ด้วยนะครับ เยี่ยมมากเลยครับสุดยอด 3 โมง 34
นะครับ อันนี้คือผู้ที่ได้รับรางวัลที่1ถึง5นะครับ ในรุ่นอายุ 20 ปีหญิงนะครับ 12 กิโลเมตรนะครับ
ก็ช่วงที่วิ่งนะคะ เราวิ่งระยะ 12 กิโลแล้วทีเนี้ย จนถึงกิโลที่ 9 ก็เพจเจ็บ แล้วก็ เข้าเส้นชัยค่ะ ไม่คิดว่าจะได้นะ ที่ 2 คือแบบดีใจมากเลย แล้วก็ได้มารับถ้วยค่ะ เป็นงานวิ่งครั้งแรกที่ได้ลำดับที่ 2 ด้วยนะคะทุกคน ดีใจมากเลย และต่อไปนะคะก็มีคนที่ได้ลำดับที่ 3 ค่ะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขากันนะคะ
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้เรามาวิ่งที่ลำพูนนะคะ เป็นงานวิ่งเขาเรียกว่าไอรักบ้านทีนะคะ ก็รู้สึกดีใจมาก วันนี้ที่เราก่อนจะวิ่งเราก็ได้มีการวางแผนกันเนาะว่าเราจะวิ่งประมาณไหนหลังจากเราวิ่งเสร็จเนาะ พอมาวิ่งเสร็จถึงที่ ตรงป้ายปุ๊บมีคนยื่นป้ายมาให้ก็ดีใจมากได้ระดับที่3นะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นงานวิ่งครั้งแรกที่เราได้รับรางวัลแล้ว
สิ้นไปแล้วนะคะกับการวิ่งในระยะประมาณ 28 กิโลค่ะ ด้วยเพจ 7.45 นะคะ ก็ใช้เวลาไปทั้งสิ้น 3 ชั่วโมง 28 นาที นะคะ รู้สึกดีใจมากเพราะว่า ช่วงระยะหลังจากวันที่ 15 มกราคมเป็นต้นมาค่ะ ก็เหมือนกับ off season ไปละ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มใหม่นะคะ แล้วก็อุ้ยน้ำหนักขึ้นมา 6 กิโล <laughs> ก็เลยรอบนี้ก็มารับแรงบันดาลใจนะคะ แล้วก็ มา วิ่งกับเพื่อนๆเนาะแล้วก็กับทีม Chiang Mai Frontrunners นะคะ นักวิ่ง LGBTIQ ซึ่งก็ต้องแสดงความดีใจกับลูกสาวนะคะสิริวัลพรอินทร์สิริวัลได้ที่2ค่ะเย้ เป็นที่ภูมิใจของแม่ๆและของทีมนะคะ ก็ตามมาติดๆค่ะพี่แอร์นะคะ ก็ต้องขอแสดงความดีใจกับน้องแอร์ด้วยนะคะ ได้ที่3ค่ะ ตามมาติดๆเลย
เย้
วันนี้วิ่งในระยะทาง 12 กิโลค่ะ ก็จริงๆก็วิ่งได้ตามที่วางไว้เหมือนกันนะคะ ซ้อมยังไงก็วิ่งอย่างนั้นนะคะ แต่ก็ยังแบบกักๆเก็บแรงไว้หน่อย วันนี้วิ่งอากาศค่อนข้างดีไม่ร้อนนะคะ เพราะว่ามันวิ่งระยะใกล้ๆ